สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้านี้ที่โปแลนด์นะคะ เช้านี้มาชวนกินกาแฟค่ะ แล้วก็แม่ของอเล็กแกทำ
Arek made, yes.
อเล็ก make this is Chato
Ciasto. Ciasto.
Chato
Yeah.
อันนี้ก็เป็นเค้กของบ้านเขาค่ะ เวลาแม่แกมานะคะ เค้กจะเยอะมาก แล้วถ้าเราไม่กินมันก็จะเป็นการที่จะเสียมารยาทนะคะ เดี๋ยวน้องก็จะเอาไปให้เพื่อนที่ร้านนวดกินด้วยกันเนาะ แบ่งปันกันอ้วนเนาะค่ะ เพราะว่าน้องก็ไม่ค่อยชอบกินของหวานเท่าไหร่ ส่วนอเล็กแกก็ไม่ชอบกินของหวาน แต่ว่าเราก็ปฏิเสธแม่เขาไม่ได้ เวลาแม่เขามาทำอาหารเยอะๆไว้ที่บ้านนะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะบอกว่าเราไม่กินนะ ไม่ต้องทำ เราไม่สามารถที่จะพูดได้ แต่ก็คือ ก็กินบ้างแต่ว่านานๆครั้งของอาหารหวานอย่างเงี้ย มันต้องกินนานๆครั้งมันถึงจะอร่อย ช่วงนี้นะคะที่ร้านนวดก็ถือว่าทำงานเกือบจะปกตินะคะ แล้วก็มีค่าน้ำยังได้ต้องได้ทิปกันบ้าง เพราะว่าคือสถานการณ์โควิดมันก็แย่อยู่แล้ว มันก็ยังดีที่เรายังมีงานทำนะคะ ยังดีที่เรามีงานทำ ยังดีกว่านั้นก็คือเรายังได้ทิป 2-3 วันที่ผ่านมานะคะ ถือว่าน้องก็ถือว่าโชคดีในการได้ทิป เพราะว่าน้องได้ทิป คือลูกค้าเขาจะวางไว้ในกล่องไว้ให้เนาะ กล่องนึง ตอนนั้น 100 2 วันก่อนก็คือให้100สล็อตนะคะ วางไว้ในกล่อง ก็คือเราก็นวดแกมานานแล้วแหละ ลูกค้าคนนี้ก็คือไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะให้หรอก เพราะว่ามากี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่เคยได้ค่าน้ำกับเขาเลย ก็คิดว่าสงสัยเขาอาจจะไม่ได้มีเงินให้หมอตรงในส่วนของนวด แต่เขาเลือกนวดคอบ่าไหล่ เขาเลือกนวดคอบ่าไหล่คอบ่าไหล่ก็ ราคามันถูกกว่านวดไทย เขานวด คอบ่าไหล่90 นาที ทุกครั้งที่เข้ามาเขาจะนวดคอบ่าไหล่90 นาที แล้วก็เป็นผู้ชายตัวโต สูงตัวใหญ่ แล้วเวลาเขานอนนอนคว่ำเนาะเวลาเขานอนคว่ำแล้วเตียงมันไม่ได้ใหญ่อะเขาคงไม่ชอบเตียงเขาคงไม่ชอบเตียงขนาดเล็กเนาะเพราะว่าเตียงที่ร้านเตียงมันไม่ใหญ่เตียงสปาไม่ได้ใหญ่มาก มันเป็นเตียงสามารถที่พับได้ แล้วเวลาเขานอนอะ แขนของเขาสองข้างเนาะมันก็จะกางออกอย่างเงี้ย แล้วเหมือนกับเขาไม่ค่อยชอบเตียง ไม่ค่อยชอบเตียงนั้น เขาชอบเตียงกับพื้นมากกว่า แต่เวลาถ้าเตียงมันว่างนะคะ น้องก็จะชอบเอาเขาเน่ะหรือว่าลูกค้าคนอื่นที่นวด back เนี้ยเราก็จะเอาไปไว้เตียงสูง เพราะว่ามันถนัดในการกดเนาะ น้องก็จะถนัดในการกดใช้ศอกกดบริเวณคอบริเวณเนี่ยเส้นแถวเนี้ยถนัดมากกว่าไปอยู่กับเตียง เพราะว่าเหมือนกับว่าเราทุ่มน้ำหนักเราวางมือไม่ถนัดน่ะ น้องนวดเขาก็หลายครั้งแล้วแหละ ค่ะทีนี้ก็ เขาครั้งนี้เขาก็ นวดเสร็จนะคะ ก็ถามเขาว่าโอเคไหมเธอโอเคไหม เขาก็โอเคฉันโอเคนะคะแล้วทีนี้ก็น้องก็หลังจากนวดเสร็จน้องก็ออกมาจากห้องนั้นแล้วก็ หลังจากที่ เขาออกจากห้องไปก็คือเข้าไปเก็บเตียง เก็บเตียงไปเก็บเตียงจนอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลยไปมองที่แก้วค่าน้ำนะคะ แก้วตีปะที่เขามีไว้ในห้องเนาะ ก็ไปมอง ก็รู้สึกว่า อุ้ย เฮ้ย เป็นไปได้ยังไง ลูกค้าให้ต้อง100สล็อต เพราะว่าลูกค้าคนนี้คือเขาไม่เคยให้เลยนะ แล้วอยู่ๆเขาคือให้ต้อง100สล็อต เพราะว่าปกติส่วนมากลูกค้าก็จะให้5สล็อต10สล็อตแต่คือเขาให้สม่ำเสมอจะน้อยจะมากก็คือให้สม่ำเสมอ แต่ว่าลูกค้าคนนี้ไม่เคยให้เลยนะคะ ไม่เคยให้ แล้วเขาก็คือจองเราเขาคือจองเรา แต่ว่าเขาไม่ให้ ก็คือถ้าเห็นหน้าลูกค้าก็รู้ละก็แต่ว่าเราก็คือนวดปกติ ลูกค้าเขาจะให้หรือไม่ให้เราก็คือนวดเคยนวดแบบไหนยังให้เขาแบบไหนก็นวดแบบนั้นคือเสมอต้นเสมอปลายน้องก็ไม่ได้เลือกว่าคนนี้ให้ค่าน้ำเราจะต้องนวดให้เขาดีนะส่วนนี้ไม่ให้เราก็นวดให้เขาประมาณนี้นะอะไรเงี้ยเราไม่ได้คิดแบบนั้นเราคือนวดเสมอต้นเสมอปลายอาจจะเป็นความคิดของลูกค้าที่ประมาณว่า เหมือนกับเขาลองใจหมอว่าถ้าครั้งแรกครั้งสองแล้วเขานวดดีกับเราเงี้ยแล้วถ้าเราไม่จ่ายค่าน้ำเขายังคงนวดดีเหมือนเดิมไหมนี่ความคิดของเราเนาะ แต่น้องก็คือนวดเสมอต้นเสมอปลายเคยนวดให้ยังไงเคยนวดข้างนึงกี่นาทีข้างนี้กี่นาทีก็คือเคยทำแบบไหนก็ทำแบบนั้นเนาะ แต่พอเขาให้ค่าน้ำวางไว้100ก็รู้สึกดีนะคะ แต่ก็รู้สึกแปลกใจว่าเอ้ยเขาคิดยังไงเขาคือเขามีมาตรการการให้ค่าน้ำกับหมอยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า คือนวดไปก่อนดูไปก่อนแล้วก็ให้ค่าน้ำเนาะน้องก็ไม่ค่อยเจอเคสนี้บ่อยๆเนาะส่วนมากก็เจอ คือคนไม่ให้ก็คือไม่ให้เลยอย่างเงี้ย คนให้ก็คือเขาก็จะวางไว้2 บาท3 บาท5 บาท คือให้เป็นน้ำใจอะ่ะ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังว่าช่วงนี้ก็คืออย่างน้อยก็อะไรอะไรมันก็คงจะดีขึ้น หมอนวดก็ยังมีงานทำมีงานทำมีเงินจาก ค่าน้ำค่าทิปแล้วก็ค่าเงินเดือนนะคะ ถึงว่าเงินเดือนที่ร้านของน้องมันก็ยังไม่เต็มร้อย คือเหมือนกับว่าถ้าวันไหนถ้าไม่มีลูกค้าเขาก็ยังไม่ให้วันนั้นเต็มจำนวนเนาะ ส่วนที่บ้านก็ ที่บ้านของอเล็กก็คือเขาก็อเล็กก็ยัง ทำงานเขาก็ขับรถไปทำงาน
No nie wiem, kto się tu bardziej ucieszy. Ania wygra.
ค่ะเดี๋ยวน้องก็ จะได้เวลาไปทำงานแล้วนะคะ
Fajną.
ไปทำงานค่ะ ไม่ใช่ไปนอน ไปทำงาน วันนี้ก็มีลูกค้าตอนเที่ยง ตอนนี้ก็5 โมง5 โมงกว่าละ5 โมงคือ11 นาฬิกา ลูกค้าที่ร้านนะคะ ส่วนมากก็เป็นลูกค้า คนโปแลนด์เลย ก็จะเป็นวัยทำงานวัยทำงานพวกทำงานที่ทำงานออฟฟิศอย่างเงี้ย ส่วนมากก็มีปัญหาด้านคอบ่าไหล่กันเยอะ วันหนึ่งงานก็ประมาณ 4-5 ชั่วโมง ไม่เยอะหรอกงานเยอะไม่เยอะ ก็ถือว่าโอเคเนาะ